ตอนที่สองร้อยสี่ รักษาตัวในวัง หน้าต่างรถถูกลมโชยพัดพลิ้วขึ้น เผยเห็นสีสันของขุนเขาที่นอกรถและทางศิลายาวเหยียดที่ถดถอยไปด้านหลัง คล้ายกับภาพที่ถอยกลับไปไม่หยุดยั้ง มุมหนึ่งของภาพเป็นแถบผ้าสีดำโชยพัดพลิ้ว กลายเป็นประกายสีดำเลื่อมพรายจนยึดครองพื้นที่ทั้งหมดไป ต่อจากนั้นรูปภาพสว่างจ้าแสงสว่างพร่าพรายกลับกลายเป็นดอกไม้เล็กๆที่คุ้นตาเบ่งบานบนหน้าผาอ่าวต้านโจว ปรากฏมืออันหยาบกร้านแต่ว่าอ่อนโยนข้างหนึ่งยื่นมาปิดไปช่อหนึ่ง ดอกไม้ตากแดดตากลมบนดาดฟ้าของบ้านเรือนราษฎรจนแห้งสนิท ผสมลงในน้ำชา เมื่อเทน้ำร้อนลงไปก็กลายเป็นน้ำสีอำพัน ปรากฏมืออีกข้างหนึ่งยื่นมายกถ้วยชาขึ้นวางลงตรงหน้า ตงเอ๋อเจียเจียพี่สาวซึ่งไม่พบหน้ามานานกล่าวว่า เส้าแหย่นายน้อย ดื่มชาที่ซือซือชงให้ลงไปเถอะ วันนี้เป็นวันแรกที่นางแต่งเข้าบ้าน มันสั่นศีรษะรับถ้วยชามาส่งไปยังอีกด้านหนึ่ง มองดูหลินว่านเอ๋อซึ่งนั่งแทะน่องไก่ไม่หยุดกล่าวตำหนิว่า ของมันเลี่ยนยิ่ง ถ้าดื่มน้ำชากลั้วคอ หลินว่านเอ๋อไม่ตอบคำ กลับเป็นเม่ยเม่ยซึ่งนั่งอยู่ทางขวามือของตนเองร่อออกมา ที่หว่างคิ้วของนางปราศจากเค้าความวิตกกังวลอีก สร้างความปลาบปลื้มปรมใจแก่ตนเองยิ่ง ท่านอาอู่จู๋ที่ใช้แถบผ้าสีดำปิดตาไว้กล่าวเสียงเย็นชาว่า สมควรไปแล้ว ไปที่ใด ไปหาคุณหนู ตนเองรับคำผุดลุกขึ้นเดินไปหยิบฉวยสัมภาระที่ข้างเตียง ยังมีหีบสีดำใบหนึ่ง แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใด หีบในวันนี้หนักอึ้งเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ยกไม่ขึ้น เป็นเหตุให้ตนเองหลั่งเหงื่อโทรมกาย หยาดเหงื่อเม็ดหนึ่งไหลลงจากหน้าผากของฟ่านเสียนที่สลบไสลหยดลงบนหมอนหนุน มันเปิดเปลือกตาอย่างงุนงง มองดูชายคาข้างบนที่หลากสีสัน ทราบว่าตนเองอยู่ในห้องหับที่ไม่คุ้นเคยห้องหนึ่ง ต้องสะท้านขึ้นคราหนึ่งครุ่นคิดขึ้น ย้อนเวลาอีกแล้วรึ หากว่าตายหนึ่งครั้งต้องย้อนเวลาหนึ่งครา ฟ่านเสียนยินยอมให้ครั้งก่อนตนเองตายสนิทไม่ต้องเกิดใหม่อีก จนพบกับผู้คนบางคน ประสบเรื่องบางประการว่าเกิดเป็นความผูกพันทั้งไม่อาจหักใจแต่ก็ต้องจากมา ในที่สุดสายตาที่แตกซ่านของฟ่านเสียนค่อยปรับเข้ากับแสงสว่างในห้อง ค้นพบจุดจู่เจียวดุจเดียวกับเด็กทารก จุดจู่เจียวคือจุดโฟกัส โอ้โห ทำไมอาจารย์ไม่แปลแต่แรกว่ามันจุดโฟกัสเนาะ ค้นพบจุดโฟกัสดุจเดียวกับเด็กทารกและเห็นชัดตาว่าหลินว่านเอ๋ออยู่ข้างกายตนเองร่ำไห้จนสองตาบวมแดงยึดจับมุมผ้าปูที่นอนไว้ทั้งขบริมฝีปากล่างไม่ยอมส่งเสียงออกมาดูท่าตนเองยังมีชีวิตอยู่ยังอยู่ในโลกของรัฐชิ่งเพียงไม่ทราบว่า ตนเองนอนอยู่ที่ใดฟ่านเสียนก้มศีรษะยากลำบากอยู่บ้างจากอาการเจ็บปวดที่หน้าอกทราบว่าอาการบาดเจ็บของตนเองยังไม่หายดียามนี้ภายในห้องมีแต่ขันทีที่หลุบคิ้วก้มสายตาแสร้งเป็นสารวนและเศร้าโศกสันที่หน้าประตูปรากฏชายชราสวมชุดหมอหลวงกลุ่มหนึ่งกล่าวกับบุรุษกลางคนผู้หนึ่งว่าฝ่าบาทเฉินทั้งหลายอับจนปัญญาจริงๆบุรุษกลางคนนั้นตรัสด้วยความกริ้วว่าหากมันไม่รอดพวกเจ้าต้องร่วมกบฝังกับมัน ฟ่านเสียนที่ยังอยู่ในภาวะสลบไสลพอเห็นฉากนี้ อดแค่นหัวเราะมิได้แต่ว่ามุมปากมันไม่เชื่อฟังคำสั่งของสมองใหญ่เพียงเชิดขึ้นเล็กน้อย ฟ่านเสียนครุ่นคิดนี่เป็นถ้อยคำที่ได้ยินจนคุ้นหูแต่ว่าฮ่องเต้ ท่าน ท่านรอจนเราใกล้ตายค่อยอาละวาดออกมาดูเหมือนไม่ได้มีเมตตากรุณาหากเปรียบกับฉากเบื้องหน้าฟ่านเสียนยังต้องการเห็นพระกำกับแลทักษิณที่เป็นบิดาขู่คำรามใส่คณะหมอหลวงมากกว่า มันคิดยื่นมือตบหลังมือของว่านเอ๋อแต่ไม่มีเรี่ยวแรงขยับเขยื้อนร่างกายไม่มีส่วนใดไม่เจ็บปวดไม่มีส่วนใดไม่เวิ้งว้างเปล่า ไม่เวิ้งว่างเปล่าขณะจะสงบจิตสงบใจสมองพลันลั่นอื้นอนสิ้นสติไปอีกครา ขณะที่ฟ่านเสียนวิพากษ์วิจารณ์ฮ่องเต้คิดปลอบโยนบิดามหานครกลับปั่นป่วนแทบถล่มทลาย ฮ่องเต้ถูกประทุษร้ายเรื่องราวไม่สามารถตบตาผู้คนทั้งแผ่นดินยามสนธยามีคนจำนวนมากล่วงรู้เรื่องนี้แต่ที่สร้างความยินดีแก่ราษฎรคือ ฮ่องเต้ไม่รับบาดเจ็บแต่อย่างไร แต่หลังจากนั้นไม่นานมีข่าวว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านอารักขาเจ้าชีวิตลงมืออย่างอาถรรพ์ขจัดปัดเป่าเภทภัยครั้งนี้หลังจากนั้นไม่คำนึงถึงสภาพหลังฟื้นไข้ไล่กวดตามจับคนร้ายจากวิหารหุยคงถึงมหานครสุดท้ายล้มลงสิ้นสติสมประดีได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ทราบสามารถมีชีวิตรอดสืบไปหรือไม่ ฟ่านเสียนมีชื่อเสียงอันดีในรัฐชิ่งชาวมหานครพอทราบข่าวบุคคลจำนวนมากถือชามข้าวแสดงความวิตกกังวลทั้งนึกอำนวยพรพอตกกลางคืนก็ถือโคมไปยังวัดวาอารามบนบานศาลกล่าวขอให้ปลอดภัย ตึกตระกูลฟ่านที่ตัวเมืองด้านใต้จุดโคมริบหรี่บรรยากาศเศร้าหม่นหมองบรรดาบ่าวไพร่รอฟังข่าวคราวอย่างร้อนรุ่ม หลังจากที่ฟ่านเสียนรับบาดเจ็บเหล่าพยัคฆ์พิทักษ์ก็ส่งตัวเข้าวังฮ่องเต้พอเสด็จกลับมหานครก็ทรงรั้งตัวฟ่านเสียนอยู่ในวังรับสั่งให้คณะหมอหลวงเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด ผู้คนเบื้องสูงเบื้องต่ำของตึกตระกูลฟ่านเห็นว่าการแสดงออกของฮ่องเต้ชอบโดยเหตุผล ตอนนี้เซาไหนไหนกับคุณหนูเดินทางเข้าวังแล้ว ยังไม่ได้ส่งข่าวมาแต่ฟังว่าต้าเส้าแหย่ถูกแทงใส่มีดหนึ่งอาการหนักหนาสาหัส คณะหมอหลวงยังไม่มีวิธีรักษา เส้าหนองไหนเป็นคำเรียกภรรยาของเส้าแหย่ ก็หมายถึงหลินว่านเอ๋อเนาะ ที่เหนือความคาดหมายผู้คนคือพระกำกับดูแลฟักสินฟ่านเชี่ยนไม่เดินทางเข้าวัง หากนั่งจับเจ่าอยู่ในห้องหนังสือด้วยสีหน้าหมองคล้ำไม่ทราบครุ่นคิดอันใด เมื่อเกิดเรื่องใหญ่เช่นนี้เฉินผิงผิงย่อมไม่อาจชมการระบำรำฟ้อนที่สวนอุทยานเฉินที่ชานเมืองอีกต่อไป มันนั่งเก้าอี้ล้อเลื่อนกลับสำนักตรวจสอบเริ่มไต่สวนเหตุการณ์ปลงพระชนม์ทั้งรับมอบตัวขันทีน้อยที่ถูกจับเป็นและรับศพของคนร้ายชั้นที่เก้ามา จิ้งออกเดินทางเข้าวังแล้วโยเจียจินจู่ขังตัวเองอยู่ในห้องเอาแต่ร่ำไห้ ในมหานครไม่ทราบเป็นหญิงสาวเศร้าเสียใจมากน้อยเท่าใด องค์ชายรองปิดประตูวังสั่งห้ามไม่ให้ผู้ใดออกสืบข่าวหรือแสดงปฏิกิริยาใด มันทราบว่าตอนนี้ตนเองตกอยู่ในสถานการณ์ล่อแหลมในช่วงเวลาที่เกิดเรื่องเกิดราวเช่นนี้ ความเคลื่อนไหวที่ไม่เหมาะสมจะนำมาซึ่งพิบัติภัยแก่ตนเอง องค์ชายใหญ่เฝ้าอยู่ที่หน้าตำหนักกวางซิ่นที่ฟ่านเสียนพักรักษาตัว <coughs> เดินพล่านไปมาไม่หยุดยั้ง อี้กุ้ยผิงก็นำองค์ชายสามยืนอยู่หน้าตำหนักกวางซิ่น ชีวิตน้อยๆขององค์ชายสามเป็นฟ่านเสียนช่วยเหลือไว้ อย่าเพิ่งบอกว่าอี้กุ้ยผิงเกี่ยวดองกับตระกูลฟ่าน นางในฐานะสตรีในวังทราบว่าฮ่องเต้ที่กริ้วจะแสดงออกอย่างไร ตัวเองสมควรแสดงท่าทีอย่างไร ฮองเฮาไม่ได้เสด็จมา ไทจือแห่งวังตะวันออกเพียงแสดงความห่วงใยกราบปลอบโยนว่านเอ๋อกับเย่อเย่อทั้งกราบทูลขอให้ฮ่องเต้ถนอมพระวรกายจากนั้นกลับวังตะวันออก มีข่าวว่าฮองไทเฮาเพียงส่งหงกงกงมาดูอาการ แต่พระนางสวดมนต์ขอพรในห้องพระหลังตำหนักหานกวง ข่าวฟ่านเสียนรับบาดเจ็บสาหัสใกล้ตายทำให้ขุมกำลังกลุ่มต่างๆในราชสำนักชิ่งแสดงปฏิกิริยาที่สอดคล้องกับความเป็นจริง ดูเหมือนเหลวไหลแต่น่ารักน่าชังอยู่บ้าง ที่ผ่านมาตำหนักกวางซิ่นเป็นที่อยู่ของพระขนิษฐาหลินวินรุ่ยและเป็นที่ซึ่งฟ่านเสียนเคยลอบเข้ามาแต่ว่ามันไม่ได้หยุดยั้งอยู่ในตำหนักบรรทมดังนั้นพริบตาที่ฟื้นคืนสติมาจึงจดจำไม่ออกว่าตนเองนอนอยู่ในวัง ถึงแม้ว่าเพราะฮ่องเต้ฟ่านเสียนจึงรับบาดเจ็บสาหัสแต่ขุนนางผู้หนึ่งถูกรั้งตัวรักษาบาดเจ็บในวังถึงอย่างไรขัดกับประเพณีปฏิบัติ ดีที่มิดีที่มันมียังมีศักดานะอีกประการหนึ่งเป็นราชบุตรเขยของพระขนิษฐาจางกงจู เสียงแอดคาหนึ่งประตูตำหนักกว่างสิ้นถูกผลักเปิดออกฮ่องเต้สาวพระบาทเข้ามาด้วยพระพักตร์เคร่งเครียดทอดพระเนตรฟ่านเย่อเย่อที่น้ำตาคลอเบ้าแวบหนึ่งวางกลางพระโขนงทอแววอิดโรยอยู่บ้าง เหยากงกงกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าฝ่าบาทพระองค์ไปพักผ่อนก่อนเถอะแต่เท้าเสี่ยวฟ่านที่นี้มีหมอหลวงดูแลรักษาสมควรไม่เป็นไร พระเนตรฮ่องเต้ทอประกายเย็นเยียบอุ้มหนึ่งตรัสว่าล้วนเป็นคนใช้การไม่ได้ ฟ่านเย่อเย่อสงบสติอารมณ์ถวายบังคมฮ่องเต้กล่าวว่าฝ่าบาทข้าพเจ้าคิดเข้าไปชมดูแต่ว่าหมอหลวงไม่อนุญาตข้าพเจ้าเข้าไป ฮ่องเต้ขมวดพระโขนงตรัสว่าเพราะเหตุใดล่ะพระองค์สังเกตพบว่าที่แทบเท้าคุณหนูฟ่านวางกล่องธรรมดาใบหนึ่ง ฟ่านเย่อเย่อขบริมฝีปากกล่าวว่าเกอเกอไม่ได้ฟื้นคืนสติมาแต่พยัคฆ์พิทักษ์บอกให้ข้าพเจ้านำยาขจัดพิษที่มันใช้เป็นประจำมาข้าพเจ้าเป็นคำกล่าวก่อนสิ้นสติแต่ว่าหมอหลวงไม่ไม่เชื่อคำพูดข้าพเจ้า ฮ่องเต้ประทับยืนบนบันไดการรักษาของหมอหลวงย่อมมีขั้นตอนของตนเองที่ปฏิเสธตัวยาของฟ่านเย่อเย่อเป็นเรื่องปกติแต่ฮ่องเต้ในยามนี้ต่างกับที่ผ่านมานี้เป็นครั้งแรกที่พระองค์ทรงพบว่าในราชโอรสทั้งหลายมีแต่คนที่อยู่ข้างในจึงใช้การได้และมีแต่คนที่อยู่ข้างในจึงไม่นึกถึงตำแหน่งของพระองค์ บนวิหารหุยคงในห้วงคับขันจวนเจียนหากว่าทางเลือกของฟ่านเสียนคือช่วยเหลือฮ่องเต้อย่างไม่คิดชีวิตเกรงว่าฮ่องเต้จะทรงนึกระแวงสงสัยฟ่านเสียนนั่นเพราะความเคลื่อนไหวของมันเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อเจ้าชีวิตสำหรับกับฮ่องเต้ที่ครองบัลลังก์จะไม่ทรงเชื่อความจงรักภักดีที่เห็นจากภายนอก แต่ปัญหาอยู่ที่ฟ่านเสียนเลือกช่วยเหลือองค์ชายสามก่อน หากสืบสาวราวเรื่องตึกตูชาเอี้ยนอาจอาศัยข้อปลีกย่อยนี้กล่าวโทษฟ่านเสียนทรยศเนรคุณแต่ว่าฮ่องเต้ไม่ใช่บุคคลทั่วไปพระองค์อาศัยข้อปลีกย่อยนี้เห็นซึ้งถึงจิตใจอันดีงามเมตตาคล้ายกับสตรีเมื่อครั้งกันโน้นนั้นที่น่าหัวเราะคือตอนนั้นฟ่านเสียนไม่ได้นึกเช่นนี้ปัญหาอยู่ที่ฮ่องเต้ไม่ทรงทราบ ดังนั้นฮ่องเต้ปลื้มพระทัยยิ่ง หลังจากที่ทรงทราบว่าฟ่านเสียนรับบาดเจ็บสาหัสปางตายพระทัยของพระองค์ค่อยเกิดความหวั่นไหวขึ้นมาถึงกับทรงนึกสงสัยว่าพระองค์ใช่บีบคั้นฟ่านเสียนไปจนสุดโต่งหรือไม่พระองค์จึงทรงอิจฉาพระกำกับดูแลทักษิณอย่างไร้เหตุผลทรงดำริว่าคนหนุ่มที่โดดเด่นเช่นนี้ไฉนถูกยึดถือเป็นบุตรชายของท่านล่ะ พระองค์มีราชโอรสกี่คนเล่าต้าอันดับหนึ่งเที่ยงตรงเกินไปเล่าเอ้ออันดับสองจอมปลอมเกินไปเล่าซันอันดับสามอายุเยาว์เกินไปสำหรับไทจือฮ่องเต้ทรงดำริในพระทัยเจ้าเข้าใจว่าข้าไม่เห็นเจ้าจงใจเหยียบถูกจอกสุราใบนั้นหรือ ดังนั้นพระองค์รั้งฟ่านเสียนอยู่ในวังทางหนึ่งเพื่อเร่งช่วยชีวิตฟ่านเสียนอีกทางหนึ่งเกิดจากความรู้สึกด้านลับของบุรุษกลางคนผู้หนึ่งพระกำกับดูแลทักษิณที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับพระองค์อาจล่วงรู้พระทัยของฮ่องเต้เป็นอย่างดีดังนั้นในเวลาที่บุตรชายรับบาดเจ็บสาหัสมันไม่ได้เข้าวังเพียงขังตัวเองอยู่ในห้องหนังสือตึกตระกูลฟ่าน ฮ่องเต้มีพระราชกระแสหมอหลวงจึงเดินออกจากประตูตำหนักกราบทูลว่าฝ่าบาทห้ามเลือดได้แล้วแต่ว่ามีดเล่มนั้นทำร้ายถึงอวัยวะภายในของไทเฮาฟ่าน ฮ่องเต้ทรงบิ้พระโอษฐ์ไปที่ฟ่านเย่อๆตรัสถามว่าไฉนไม่ให้คุณหนูฟ่านเข้าตำหนัก ถึงแม้ว่ายามนี้หมอหลวงยังไม่ลืมปกป้องความเป็นมืออาชีพของตนเองกล่าวว่ายาเม็ดเหล่านั้นไม่ทราบมีส่วนผสมอันใด มีดของคนร้ายฉาบพิษไว้แต่ยังจำแนกพิษไม่ออกดังนั้นไม่กล้าให้รับประทานกลัวว่า จิ้งอ๋องซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้เชิงบันไดพลันกระโดดปราดขึ้นมาขู่คำรามว่ากลัวอุบาทอันใดพลางตบหน้าหมอหลวงนั้นฉาดใหญ่ด่าทอว่าบิดาให้เวลาเจ้าสองชั่วยามอย่าว่าแต่ช่วยชีวิตคนอย่างน้อยต้องแก้ไขฟ่านเสียนฟื้นคืนสติมาขอเพียงมันฟื้นคืนสติด้วยวิชาแพทย์ของมันยังน่าเชื่อถือกว่าเฒ่าโสโครกท่านอีก หมอหลวงถูกตบหน้าจนหัวหมุนงุนงงต้องบันดาลโทสะ จนไม่อาจกล่าววาจาใดได้ ฮ่องเต้ขณะจะรับสั่งตำหนิจิ้งอ๋องลงไม้ลงมือแต่พอสดับวาจาเหล่านั้นทรงดำริว่ามีเหตุผลหากว่าเฟยเจียไม่อยู่ในวังเอ่ยถึงการขจัดพิษรักษาบาดเจ็บเกรงว่าไม่มีผู้ใดเหนือกว่าฟ่านเสียนจึงรับสั่งว่าไม่ว่าอย่างไรให้หาทางแก้ไขฟ่านเสียนฟื้นคืนสติมาก่อน หลังจากรับสั่งออกไปค่อยพบว่าฟ่านเสียนรอบรู้สารพันหากไม่ใช่เป็นห่วงพระองค์กับราชโอรสทั้งหลายถูกควันพิษมอมทำร้ายทิ้งถุงยาเอาไว้ต่อให้มันถูกมีดสั้นอาบยาพิษของคนร้ายทำร้ายคงไม่มีสภาพเช่นนี้เมื่อทรงดำริถึงข้อดีของฟ่านเสียนพระองค์ต้องลอบทอดถอนพระทัยทรงดำริในพระทัยหากว่ามารดาของเด็กผู้นี้ไม่ใช่ไม่ใช่นาง มิใช่นางไม่ทราบประเสริฐเพียงไหน ฮ่องเต้สั่นพระเศียรเสด็จกลับห้องทรงพระอักษรโดยมีขันทีทั้งหลายตามเสด็จจิ้งอ๋องได้รับพระราชกระแสจึงเดินนำฟ่านเย่อๆยกมือผลักราชองครักษ์ที่เฝ้าอยู่หน้าประตูวัว หนัก เฮ้ย ประตูวัวหนัก เขียนอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย ยกมือผลักราชองครักษ์ที่เฝ้าอยู่หน้าประตูตำหนักหรือเปล่า เออ แต่นี่เขียนว่าประตูวังหนัก วังนะ วัวหนัก อยู่หน้าประตูวัง ไม่สนใจคำทัดทานของคณะหมอหลวงบุกรุกถึงข้างเตียง <laughs> ที่เขียนว่าหน้าประตูวัวหนักงงที่จริงมันควรจะเป็นอะไรเนี่ย อยู่ในวังวังหลังไม่ใช่เหรอวัง กวางสิ้นเป็นของพระกนิของพระกนิษฐาดิเรียกวังอะไรวะ วังกวางสิ้นหลินว่านเอ๋อสองตาบวมแดงเพียงกุมมือที่เย็นเฉียบของฟ่านเสียนมือมองใบหน้าที่ขาวซีดของมันคล้ายไม่รู้สึกตัวว่ามีคนมาถึงด้านหลังตัวเองฟ่านเย่อเห็นเช่นนั้นบังเกิดความเศร้าโศกจากนั้นแปลงเป็นความเข้มแข็งนางเชื่อว่าเกอเกอที่เก่งกล้าสามารถของตัวเองต้องไม่ตายในลักษณะนี้ จิ้งอ๋องในวันนี้ไม่คล้ายเป็นคนสวนเพาะต้นกล้าหากคล้ายแม่ทัพใหญ่กลางสมรภูมิกล่าวว่าแก้ไขมันฟื้นคืนสติมาหากว่ารับทานยาไม่มีประโยชน์เราจะฟันนิ้วมือของมันออกมานิ้วหนึ่ง ฟ่านเย่อคล้ายไม่ได้ยินคำพูดนี้หากเปิดกล่องหยิบตลับไม้ใหญ่น้อยออกมาหลายใบจิ้งอ๋องกล่าวว่าเจ้าทราบว่าสมควรรับประทานชนิดใดหรือมันไม่อาจไม่รอบคอบจะอย่างไรหมอหลวงกล่าวมีเหตุผลอยู่บ้างหากว่ารับประทานยาผิด แม้แต่พวกผียังทราบว่าจะเกิดผลอย่างไรไม่แน่ว่าฟ่านเสียนที่หลงเหลือลมหายใจร่อแร่โรยดินจะจบสิ้นอวสานในลักษณะนี้ ฟ่านเย่อผงกศีรษะรับล้วงหยิบยาเม็ดสีเหลืองอ่อนจากในตลับไม้เม็ดหนึ่งยาเม็ดส่งกลิ่นเผ็ดร้อนชนิดหนึ่ง นางยื่นส่งยาเม็ดถึงมือพี่สะใภ้หญิงสาวทั้งสองล้วนเป็นคนเฉลียวฉลาดหลินว่านเอ๋อมือสั่นสะท้านจากนั้นไม่ถามแม้สักคำรับยาเม็ดส่งเข้าปากขบเคี้ยวจนแหลกจากนั้นรับน้ำอุ่นที่ขันทียื่นส่งมาดื่ม อึกหนึ่งช่วยให้ตัวยาในปากละลายคณะหมอหลวงที่ห้อมล้อมมุงดูอยู่ด้านข้างทราบว่าหญิงสาวทั้งสองตระเตรียมใช้วิธีกรอกยาจะอย่างไรตนเองไม่สามารถขัดขวางได้หมอหลวงหนึ่งจึงสะอึกเข้ามาใช้เครื่องมือที่ทำจากไม้ง้างปากของฟ่านเสียนออก หลินว่านเอ๋อก้มศีรษะลงป้อนตัวยาเข้าปากฟ่านเสียน จิ้งอ๋องที่ชมดูอยู่ด้านข้างพลันยื่นฝ่ามือข้างหนึ่งออกตบหน้า ออกตบหน้าอกฟ่านเสียนจากนั้นเลื่อนต่ำลงต่อจากนั้นทั้งหมดเฝ้ารอด้วยความตื่นเต้นตึงเครียด ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใดขนตาที่งอนยาวของฟ่านเสียนเต้นระริกคราหนึ่งแล้วลืมตาขึ้นเพียงแต่ประกายตาแตกซ่านอยู่บ้าง ไทเท้าฟ่านฟื้นแล้วขันทีผู้หนึ่งส่งเสียงร่ำร้องวิ่งออกจากตำหนักไปกราบทูลฮ่องเต้ทั้งภายในและภายนอกตำหนักคึกคักขึ้นมา ฟ่านเสียนพอฟื้นคืนสติมาความคิดประการแรกคือคงมีคนจำนวนมากเกิดความผิดหวังกระมัง ต่อจากนั้นมองดูใบหน้าอันคุ้นเคยที่ข้างกายหลายหน้าซึ่งทั้งตื่นเต้นยินดีแฝงความเศร้าโศกกล่าวเบาๆว่า หมอหนุน หลินว่านเอ๋อกำหมัดทั้งสองเม้มริมฝีปากคล้ายตื่นเต้นจนพูดไม่ออกได้แต่หยิบหมอนใบหนึ่งหนุนที่ต้นคอของมันทราบว่าเซี่ยงกงต้องการดูอาการบาดเจ็บที่หน้าอกตนเองจะหนุนหมอนอีกใบหนึ่งให้ศีรษะของมันหนุนสูงกว่านี้ ฟ่านเย่เย่เคลื่อนย้ายเชิงเทียนที่สว่างไสวมาอันหนึ่งส่องเห็นหน้าอกที่น่ากลัวของมันฟ่านเสียนหลับตาลงให้ฤทธิ์ยาที่เผ็ดร้อนค่อยๆแผ่ซ่านภายในกายเตอ เพิ่มพลังชีวิตที่ห่อเหี่ยวของตนเองแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆมองไปที่หน้าอกตนเอง ปากแผลไม่ลึกนักทั้งอยู่ในตำแหน่งเยื้องเฉียงต่ำลงดูเหมือนเป็นหน้าอกแท้จริงแล้วสมควรอยู่เหนือกระเพาะคณะหมอหลวงดูแลบาดแผลภายนอกเป็นอย่างดีไม่อาจค่อนแคะตำหนิได้ แต่ฟ่านเสียนทราบว่ากระเพาะสมควรถูกทิ่มแทงเป็นบาดแผลยังมีเลือดไหลออกมาพลังลมปราณของตนเองแตกซ่านสลายสิ้นไม่อาจโคจรพลังรักษาตัวเองหากว่ายังเลือดออกต่อไปคาดว่าตนเองไม่อาจผ่านพ้นคืนนี้ด้วยเกณฑ์มาตรฐานทางการแพทย์ของโลกใบนี้ไม่มีปัญญารักษาอาการบาดเจ็บของอวัยวะภายในจึงไม่อาจโทษว่าหมอหลวงได้ ด้วยกำลังวังชาของฟ่านเสียนได้แต่ออกคำสั่งสั้นๆว่าเช็ดทิ้ง ฟ่านเย่อไม่ขบคิดใคร่ครวญหยิบผ้าหยาบที่ผ่านการต้มมาเช็ด เช็ดยาผงที่หน้าอกฟ่านเสียนจนหมดสิ้นเป็นเหตุให้คณะหมอหลวงที่ชมดูอยู่ด้านข้างร้องอุทานออกมาจริงดังคาดหมายปากแผลที่ทรวงอกมีโลหิตไหลซึมออกมาอีก ฟ่านเสียนเปล่งคำพูดอีกคำหนึ่งว่าเข็มพลางฝืนใจยื่นมือที่เคลื่อนไหวได้เกาะกุมมือที่เย็นเฉียบและสั่นระริกของภรรยาไว้ ฟ่านเย่อหยิบเข็มยาวมาหลายเล่มฟ่านเสียนกรอกตาไปยังจิ้งอ๋องที่ด้านข้างกล่าวว่าจุดเทียนถูฉีเหมินอี้ฟู่กวนหยวนแทงเข็มเข้าไปสองหุน การฝังเข็มต้องใช้พลังลมปราณที่ข้างกายมันตอนนี้คล้ายมีแต่จิ้งอ๋องมีความสามารถเช่นนี้ฟ่านเสียนหลังจากฟื้นคืนสติมาทราบว่าฝ่ามือที่หนุนส่งฤทธิ์ยาผ่านทรวงอกถึงท้องน้อยแฝงพลังลมปราณอันแกร่งกล้าที่ผ่านการฝึกปรือมานานนี้จิ้งอ๋องงงันวูบคล้ายนึกถึงว่าตนเองกลับกลายเป็นหมอรักษาจึงรับเข็มยาวที่เล็กละเอียดมาปักใส่จุดเส้นตามที่ฟ่านเสียนบ่งชี้ เข็มยาวพอแทงใส่ร่างโลหิตก็หยุดไหลคณะหมอหลวงรอบข้างล้วนอ้าปากอ้าตาค้างแทบไม่เชื่อสายตาตนเองฟ่านเสียนกล่าวเสียงอ่อนล้าต่อจิ้งอ๋องว่าตึกที่สาม ตึกที่สาม จิ้งอ๋องเข้าใจในบัดดลตึกที่สามสำนักตรวจสอบค้นคว้าพิษสะกดพิษ ตนเองกับฮ่องเต้ยามว้าวุ่นจิตใจสับสนกลับลืมเบิกตัวพวกมันเข้าวังมาขจัดพิษให้กับฟ่านเสียนจึงรีบออกจากตำหนักให้ผู้คนตามตัวหน้าตึกที่สามกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าวังมาขจัดพิษรักษาคน มิคาดคนของตึกที่สามมารอที่หน้าวังหลวงตั้งแต่แรกหัวหน้าตึกที่สามยังกราบทูลขอเข้าวังไปช่วยเหลือฟ่านเสียน แต่ว่าคืนนี้ในวังชุลมุนวุ่นวายหัวหน้าราชองครักษ์หลายนายถูกสำนักตรวจสอบเชิญตัวไปสอบสวนกลับไม่มีผู้ใดกล้ากราบทูลฮ่องเต้ย่อมไม่มีคนปล่อยให้พวกมันเข้าวัง ยามนี้จิ้งอ๋องออกคำสั่งแทนฮ่องเต้คนของสำนักตรวจสอบค่อยระบายลมหายใจโล่งอก เดินทางเข้าวังรุดถึงตำหนักกวางซิ่นคนของตึกที่สามยังหอบสิ่งของมาด้วยบังเกิดเสียงดังตึงตังคล้ายเป็นวัตถุโลหะฟ่านเสียนบนเตียงพอฟังดูเหมือนได้สดับดุดุด ดูเหมือนได้สดับดุริยทิพย์ก็มิปาน หัวหน้าตึกที่สามเป็นศิษย์ของเฟยเจียจึงมีศักดิ์เป็นศิษย์พี่ของฟ่านเสียนสนิทสนมกับฟ่านเสียนเป็นอย่างดียามนี้เห็นศิษย์น้องนอนแน่นิ่งบนเตียงต้องหน้า ต้องหน้าหมองคล้ำลงเดินถึงข้างกายฟ่านเสียนใช้นิ้วมือนิ้วหนึ่งแตะตัวข้อมือของมัน ผู้คนรวมทั้งหมอหลวงต่างจับจ้องมองมันเป็นจุดเดียวชั่วครู่ให้หลังหัวหน้าตึกที่สามค่อยผงกศีรษะกล่าวกับฟ่านเสียนว่า <coughs> ด้ามมีดของซื่อตีศิษย์น้องใช้ได้ผลดี คมมีดของซื่อตีศิษย์น้องใช้ได้ผลดีแต่ว่าพิษชนิดนี้มาจากสายนครตงอีลองใช้ตัวยาที่ทางสำนักจัดเตรียมให้ <coughs> ฟ่านเสียนสุขใจคิดรับประทานยาตามคำแนะนำของมันไม่ทราบเป็นผลทางจิตวิทยาหรือไม่รู้สึกคึกคักแจ่มใสขึ้น ในโลกมีปรมาจารย์ใช้พิษสามท่านหนึ่งคือเฟยเจียสองคือเซียวเอินส่วนอีกท่านหนึ่งเป็นตัวประหลาดนครตงอีในปรมาจารย์ทั้งสามเฟยเจียศึกษาอย่างกว้างขวางจึงมีฝีมือสูงเยี่ยมที่สุดแต่ปรมาจารย์แต่ปรมาจารย์ใช้พิษ เลือกวัสดุและวิธีการผสมพิษผิดแผกแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเซียวเอินเน้นที่ไขมันและต่อมในตัวสัตว์เฟยเจียเน้นที่ต้นพืชยางไม้พลอยส่งผลต่อฟ่านเสียน จนใจที่พิษที่ฉาบบนมีดสั้นของคนร้ายเป็นแร่พิษดินประสิวสำนักทั้งสองมีรูปแบบที่แตกต่างคิดขจัดพิษจึงยุ่งยากอยู่บ้าง ในสำนักไหนเลย จัดเตรียมยาขจัดพิษไว้ล่วงหน้าดังนั้นฟ่านเสียนทราบว่ายาเม็ดนี้มีคนแอบอ้างชื่อของศิษย์พี่ส่งเข้าวังมาขจัดพิษให้กับตนเองแต่ว่าศิษย์พี่ที่หมกมุ่นกับการค้นคว้าพิษจนขาดสมองความคิดไปบ้างแสดงว่าไม่ได้นึกถึงข้อนี้ พิษร้ายค่อยสลายไปทีละน้อยที่เหลือคืออาการบาดเจ็บของอวัยวะภายในคณะหมอหลวงเห็นฝีมือขจัดพิษของสำนักตรวจสอบมันเกิดความเลื่อมใสอยู่บ้างแต่ยังเกิดความสงสัยอยากรู้ว่า ฟานถีสือกับตึกที่สามเตรียมจัดการกับปากแผลบนร่างอย่างไร หัวหน้าตึกที่สามกล่าวว่าซื่อตี๋ตอนนี้ท่านให้ทางตึกจัดเตรียมเครื่องมือชุดนั้นเรายังนำมาแล้วไม่ทราบใช้อย่างไร ฟังจากน้ำเสียงมันตัวมันคล้ายไม่ล่วงรู้ประสิทธิผลของวัตถุเหล่านั้น ฟ่านเสียนมองดูปากแผลโลหิตที่หน้าอกด้านล่างของตนเองหอบหายใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องการคนที่ขวัญกล้าเป็นพิเศษ และต้องการคนที่มีมือที่มั่นคงเป็นพิเศษ หัวหน้าตึกที่สามคลุกคลีอยู่กับวัตถุพิษและคนตายไม่ทราบเห็นเหตุการณ์แหวะอกผ่าท้องมากี่ปีย่อมมีขวัญกล้าแข็งพอส่วนคนที่มี